แขกรับเชิญของเราคนต่อไปถูกจัดอันดับเป็นหนึ่งในห้านะฮะหนึ่งในห้าสาวน่ารัก top ห้าเลยทางโซเชียลเน็ตเวิร์กแต่เธอน่ารักจริงๆ เพราะว่าทุกครั้งที่มาร่วมรายการเนี่ยโอ้โหหนุ่มๆแต่ชอบมาก วันนี้จะมาร้องเพลงไม่ได้แค่มาโชว์อย่างเดียว
สดใส
ไม่ใช่มาไม่ใช่มาคุยอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชม น้องพิกเลตนะครับเพลงนี้ชื่อว่ามือใหม่หัดรักครับ
คิดหรือเปล่า เธอกำลังคิดอะไรกับฉันหรือเปล่า ชวนขับรถไปเที่ยวบางรักหรือเปล่า หรือเธอจะเลี้ยวหายไป ได้หรือเปล่า ฉันรอให้ฉันเตรียมใจจะได้หรือเปล่า ไฟแดงไฟเขียวก็มีเธอรีบทำไม ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย มือใหม่กำลังหัดรักมันยังไม่เก่าไม่เก่ากับเรื่องความรัก ถ้าหากเธอจะมารักแบบจริงใจกันอย่างนั้นฉันก็โอเค มือใหม่กำลังหัดรักมันยังไม่เก่าไม่เก่ากับเรื่องความรัก ถ้าหากเธอจะมารักแบบจริงใจกันอย่างนั้นฉันก็โอเค
ขอต้อนรับพิกเลตฮะ
พิก อ่า
มาแล้ว
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น่ารักจริงๆอ่ะ
โอ้
อายุเท่าไหร่อ่ะพิก
น่ารักจริง
สิบเก้า
เลต
ๆ
ค่ะ
อ๋อนางสิบเก
อุ้ยนึกว่าสิบเจ็
เออ
้า
ดน่ะ
จ้ะ
โอ้
อะไรนะหน้า
น่ารักอ่ะ
ค่ะ
ท่าเต้นนี่น่ารักจริงๆนะโอ้แกว่งไปแกว่ง
เหรอฮะ
เออ
อืม
มามันมัน
แล้วเขาได้ดู
ค่ะ
มันฝึกนานแล้วก่อนจะ
อ่ะรูปร่างเขาเล็กอ่ะ
อืม ก็นานเหมือนกันนะคะใช่
ครับอ่านั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง
นั่งนั่งนั่ง
อ่านั่งนั่ง
ก่อนนั่งก่อน
ได้
นั่งนั่ง
นั่งเดี๋ยว
ค่ะ
สัง
พิกเลตนี่
คุยกันยาวเลย
สังสังเกตว่าตอนนี้เป็นเทรนด์นะ เสียงร้องนี่ทุกคนจะน่ารักออกน่ารักน่ารัก
จริงเหรอคะ
ไม่อยากฟังพี่เหรอ
อ๋อ อะไรนะ
อะไรอะไรแน่แน่แน่นี่ไงก็ร้องแบบนี้ไง
พี่ตั๊กร้องได้ไหม ร้อง เออแต่ว่าพิกเลตร้องได้มันน่ารักอะเนาะ
น่ารัก
น่ารัก
โอ้น่า
ค่ะ
เออ
รักน่ารัก
คุณจะบอกว่ามายุราทำแล้วไม่น่ารักเหรอ
อ่ะไม่ใช่
หรือยังไง
อย่าพูดนะคะพูดห้ามพูดนะ
อ่าถามพิกเลตดีกว่านะครับถามพิกเลตดีกว่าว่า
ค่ะ ค่ะ
ห้ามพูด
ว่าเออเนี่ยถูกจัดอันดับเป็นหนึ่งในห้าสาวน่ารักในโซเชียล
อืม
อ่า
มีเดียคิดว่าอะไรในตัวเรา
โห
ที่ที่ที่หนุ่มๆชอบ
คือความจริงหนูก็ไม่รู้เลยนะคะว่าหนูติดอันดับเนี่ยก็เพิ่งรู้เหมือนกันก็
อืม
อืมคิดว่าน่าจะเป็นความแบบหนูเป็นคนเพี้ยนๆเวลาถ่ายรูปอะไรอย่าง
ครับ
ไม่หรอกคิดยังไงอ่ะ
เงี้ยค่ะ จะเป็นคนชอบแบบถ่ายรูปอะไรตลกๆแล้วก็ลงเลย
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
อ๋ออ๋อเขา
นางเป็น
ใช่
เป็นเดี๋ยวเป็นน้องน้องอืมนี่ก็จำใช่ไหม
เป็นน้องของเนโกะจัมอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไอ้บ้าน
บ้านมี
ใช่
นี้ลูกสาวสวยอ่ะ
บ้านมี ผู้หญิงสามคน
สามคนค่ะ
แล้วแล้วเกาเป็นเกาหลีอย่างนี้หมดเลยเนาะ
พี่พี่สาวนางไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วสองคนไงใช่ไหมกลับมายังลูก
ค่ะ อ๋อกลับมาแล้วค่ะใช่
อืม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 
พี่สาวไปออกเทปที่ญี่ปุ่น
อ๋อก็เคยทำค่ะใช่ตอนนี้ก็ยังอยู่
อืมอืม
เนโกะจามก็มีสองคนด้วยกัน
เออนี่ไงฉันคนที่สามไงนาง
อ่ะ
อ่า
คนที่สาม
เป็นสามสาวไง
แต่แต่ว่าเขาแต่ว่านะเป็นน้องสาวนะ
อันนี้เป็นน้องสาวในโกจำ
น้องน้องอันนั้นเขาแฝดใช่ไหมใช่ไหมคะ
เอออันนั้นแฝดแฝดแฝด
ใช่ค่ะเป็นแฝด
โอ
แฝด
เหรอ
ค่ะ
จริงๆแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยหนูเกือบจะได้ไปเป็นนักร้องที่เกาหลีละกับค่าย
้
เจวาย
อืม
พี
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่ได้ไปลูก
ก็คือตอนนั้นหนูมีโอกาสได้ไปประกวดที่ เจ วาย พี ค่ะใช่ แล้วทีนี้ก็จะแบบคัดเลือกกันแบบว่าโหเข้มข้นมากเลย แล้วทีนี้ก็เหลือสองคนสุดท้ายค่ะ
อืมอืม
แล้วเขาก็จะให้แบบเซ็นสัญญาอะไรแบบนี้ว่าเออเราอาจจะต้องไปอยู่ที่นั่นอะไรอย่างงี้ ซึ่งตอนนั้นหนูอายุสิบขวบอะค่ะใช่
อื
แล้วแบบเหมือนคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างงี้เขาก็แบบยังเป็นห่วงอะค่ะใช่ก็เลยยังไม่ได้ไป
ม อืม อืม
อืม
ความสามารถเยอะด้วยพิกเลตทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างใช่ไหมหนูทำอะไรบ้างอะร้อง
เยอะ
ก็ชอบร้องเพลงเต้นแล้วก็วาดรูปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพลง โอ้
เหรอ
โอ้ศิลปะออกแนวศิลปะ
ใช่
หนูถ้าหนูไปอยู่บ้านพี่นี่พี่จะไมเกรนขึ้นเลยนะเนี่ย
เลย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะคะ
เสียงชะนีเล็กๆพี่พี่เครียด
แต่ผมกำลังจ้องเธออยู่แล้วก็ผมว่าน่ารักเนาะ
พี่เครียด
น่ารักเมื่อกี้เขาเดินผ่าน
ไม่
ขอบคุณค่ะ
ยอม
เราเรายังว่า
เหมือนเออ
ยอมยอมรับว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยบางทีพูดแล้วก็แบบมันมันน่า
น่ารัก
แต่นี่นางไม่
ตีอะนะ
มันน่าตี
ประดิษฐ์ไงนางเป็นอย่างนี้ทั้งบ้านไงเคยไปหานางที่บ้านเนาะ
คือตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กตั้งแต่
เออ
ค่ะใช่
เด็กนี่ตั้งแต่
พี่เคยไปหา
ใช่เคยไปหาที่บ้าน
ตั้งแต่เด็กโตมาที่พูดอย่างนี้เลยหรือเปล่าหรือว่า
อุ้ยที่บ้านเป็นคนแบบเสียงเป็นการ์ตูนกันหมด
เป็นการ์ตูน
ทุกคนเลย
เลย
ทุกคน
ใช่ไหม
ใช่
เลยตอนแรกนึกว่านางดัดจริต
เออ เออ
จริงๆอ่ะพูดตรงๆตอนแรกไปสัมภาษณ์นางใหม่ๆนึกว่านางดัดจริตกัน
เออ
ค่ะ
ไม่แล้วแล้วจะให้เขาพูดไงอ่ะจะให้พิกเลตพูดไงอ่ะ
แต่บ้านน่ะ ไม่แต่บ้านนางเป็นเสียงการ์ตูนหมดทั้งบ้านเลย
ตอนโปรดิวเซอร์ตอนนี้เขาแต่งเพลงนี้เขาบอกว่าให้ร้องเป็นเสียงตัวเราเองเลยป่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะใช่ก็คือร้องเป็นเสียงเราสบายๆอะไรแบบ
เออ
เนี่ยเห็นไหม
เนี้ยค่ะ
อืม
คือนางพูดธรรมชาติบางคนเด็กบางคนหนีบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรวันนั้นเดินไปเด็กเด็กโทรศัพท์เอ๊ะเอ๊ะฉันเหยียบขาโอ๊ย
รุ่นใหม่ไงเด็กรุ่นใหม่ อ่ะ
แค่จริงๆเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไง
จริงหรือเปล่า เสียงเปลี่ยนเลยเหรอ
เสียงเอ๊ะเอ๊ะฉันเลยเหยียบขาโอ๊ยนี่เลย
เออ เออ
เด็กรุ่นใหม่ก็
จริง
ต้องถามคุณผู้ชมบ้างบางคนรำคาญเสียงมดดำด้วยหรือเปล่ามันจะไปว่าชาวบ้านเขาเนาะ
จะเป็นงี้
คุณผู้ชมว่าเสียงแหบของมดดำน่าฟังไหม
เขารำคาญอยู่แล้ว
สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเราอยากจะฟังความคิดเห็นของคุณบ้าง
อืมเหรอ เออ
พูดถึงซิงเกิลนี้หน่อยดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกของ Piglet เลยค่ะเพราะว่าที่ผ่านมา Sugar Eyes ก็จะมีห้าคนค่ะ
ครับ
ก็คราวนี้ก็มาทำเดี่ยวแล้วค่ะก็ชื่อเพลงใหม่ว่ามือใหม่หัดรักค่ะ
อื
นี่ไง
อืม
ไหนๆมาแล้ว
มแต่เสียงน่ารักน้องเงี้ยว
สอนพี่ตั๊กหน่อย
ฮะ
อ่า
ทำท่าแอปแวลหน่อยทำยังไง
เดี๋ยวก็วูดดี้
ได
ต้องสัก
ก็
้
นิดนึง
หนาเธอ
ผมผมไม่เอาด้วยแล้วพี่นะถ้า
ไม่กี่วูดดี้เต้นยังไง
สอนอะไรสอนให้ท
พอแล้วพอแล้ว
ช่วง
ผม waxing ไปแล้ว waxing
ช่วง ช่วงนี้งานเต้นงานร้องต้องให้เขาตอนนั้นให้ร้องเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะที่ให้รอนานๆชื่อเพลงอะไรนะ
จะไม่ใช่
อะไรนะ Let it go
อ๋อไม่ได้ร้องไม่ได้ร้อง
go ไปไกลๆเลยนะ
ไม่ได้ร้องอ่ะนี่ยังไงนี่ยัง
รอถึงบ่ายๆนะไง
อ่ะโปรโมทเพลงดีกว่า
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะก็
เออเอาเลยฝากคุณผู้ชมเลยน่ารักน่ารักอย่างงี้
ค่ะก็เพลงนี้นะคะมือใหม่หัดรักค่ะก็เป็นซิงเกิลแรกของ Piglet เลยนะคะก็เพลงนี้ก็อยากจะให้กับทุกๆคนเลยค่ะที่มีความรักนะคะแล้วก็กำลังแอบรักใครอยู่
อืม
นี่ไง
ค่ะนะคะก็สามารถติดตามพวกเราได้เลยที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ชูการ์อายส์แก๊ง ค่ะ
นี่
พิกเลตมีแฟนหรือยัง
ยังค่ะ
มีสิน้องหนูมีนะ
ยัง
ผู้ชายจีบเออเออเออ
ไม่มีไม่ไม่มีหนุ่มๆมาจีบเอาจริงๆ
โอ้ยก็ไม่ค่อย
มีสินางต้องมี
อืมก็ก็มีบ้างอะค่ะเหมือนแบบวัยรุ่นธรรมดาอะไรอย่างงี้
อ่า
นี่ไง
เออ
พี่ตั๊
อ่ะ
สอนสอนคุณตั๊กทำแอป
มีบ้าง
ไอ้นี่อ่ามีสามีแล้วต้องอยู่
แอปหน่อย เออ
มีบ้าง
เฉยๆเออ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แซวนะแต่ว่ามันเสียงโอ้อยาก
ค่ะค่ะ
เสียงนางเป็นการ์ตูนทั้งบ้าน
ทำมั่ง
มีบ้างมีแล้ว
เลย เสียงเสียงพี่สาวนางก็เป็นอย่างนี้นะพี่สาวนางก็เป็นเสียงอย่างนี้นะ
ใช่
ในโกจังนะ
เออเสียงพี่นางก็อย่างนี้นะ
เสียงน่ารัก
แต่ผมว่าผู้ชายหนุ่มๆเห็นแล้วต้องชอบ
ชอบสิหิวสิ
เอ้ยเอ้ยผู้ชายเด็กผู้ชายจะชอบ
เออ เพราะว่าเขาน่ารักไงเออ
เบลเบลเออเบลเบล
ตื่นมาคุย